ก็ถือว่า ปีหนึ่งนะ
เก้าโมงห้าสิบสองถึงศาลเจ้าแม่เบิกไพรไปกันต่อ
โดยเฉพาะ พี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนที่รัก
ศาลเจ้าแม่เบิกไพรตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีศาลนี้เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยธนบุรีหรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด จุดกำเนิดมาจากพ่อค้าชาวจีนที่ชื่อนายเมงตะแซ่ตามที่มีความเคารพและศรัทธาในองค์เจ้าแม่เทียนโหเซียบ้อได้นำผงธูปติดตัวมาจากเมืองจีนเดินเรือทางทะเลมาทำการค้าขายกับพ่อค้าชาวจีนในเมืองไทยและจะไปค้าขายต่อที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยเดินทางมาตามลำน้ำแม่กลองเมื่อมาถึงตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีสถานที่นี้มีความถูกต้องตามตำราการสร้างศาลและยังมีคุ้งน้ำวนอยู่บริเวณด้านหน้านายเมงตะจึงได้ตั้งศาลเจ้าหลังเล็กๆขึ้นโดยศาลเจ้าติดกับลำน้ำแม่กลองโดยได้นำผงธูปขององค์เจ้าแม่ที่นำติดตัวมาตั้งประดิษฐานไว้และได้ขนานนามเจ้าแม่ว่าเจ้าแม่เบิกไพรตามตำบลที่ตั้งอยู่ซึ่งในปัจจุบันลูกหลานของนายเมงตะแซ่ตันก็ยังคงดูแลศาลเจ้าอยู่
เจ้าแม่เทียงโหเซียบ้อ เป็นโหลนลำดับที่เจ็ดแห่งสืออุงกง หรือเจ้าเมืองเสี่ยวจิวในราชวงศ์ถัง ในเวลาเกิดของเจ้าแม่ได้มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นหลายอย่าง ในหมู่บ้านที่เจ้าแม่เกิดได้มีกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์นานนับเป็นเวลาสิบวัน องค์เจ้าแม่ตอนเด็กมีความเฉลียวฉลาดเหนือเด็กทั่วๆไป โดยเมื่ออายุประมาณ แปด ปีก็ได้เข้ารับการศึกษาในโรงเรียน มีความรู้แตกฉานในวิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และเมื่ออายุ สิบ ปีก็ยังชอบสวดมนต์กราบพระอีกด้วย ต่อมาเมื่ออายุได้ สิบสาม ปีก็พบกับฤาษีชื่องวงทง มาพบกับองค์เจ้าแม่ก็รู้ด้วยญาณว่าองค์เจ้าแม่มีธรรมะโดยกำเนิด สมควรอย่างยิ่งที่จะนำไปสู่การบรรลุขั้นอรหันต์ จึงสอนพระธรรมให้กับเจ้าแม่ ต่อมาเจ้าแม่ก็มีความแตกฉานทางพระธรรม โดยเมื่ออายุ สิบหก ปีก็สามารถเนรมิตจำแลงกายได้หลากหลายรูปแบบ เจ้าแม่ได้แสดงอภินิหารอีกหลายอย่าง จนมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือ ต่อมาเมื่อเจ้าแม่บรรลุขั้นอรหันต์ก็ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่ผู้ปกป้องพิทักษ์รัฐราษฎร เมื่อถึงเวลาอันสมควรก็เสด็จสู่นิพพานในขณะที่มีอายุ ยี่สิบแปด ปี โดยองค์เจ้าแม่ได้นั่งสมาธิและขึ้นสู่สวงสวรรค์
เรื่องราวความเป็นมาระหว่างรัชกาลที่ห้ากับศาลเจ้าแม่เบิกไพร โดยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสทางชลมารคผ่านลำน้ำแม่กลองเมืองราชบุรีเพื่อไปยังตำบลไทรโยคเมืองกาญจนบุรีในปีพ.ศ. สองสี่สองศูนย์ โดยหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับจากการเสด็จประพาสน้ำตกไทรโยคแล้ว เมื่อเสด็จผ่านไปทางบ้านโป่งนั้นได้มีรับสั่งตามพระราชหัตถเลขาไว้ว่าเมื่อมาคราวก่อนเราไม่ได้แวะแต่ส่งธูปเทียนขึ้นไปบูชา คราวนี้ตั้งใจว่าจะขึ้นไปและขึ้นไปดูที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนนับถือ ซึ่งหลังจากการประพาสเยี่ยมชมและสักการะบูชาเจ้าแม่
ต่อมาสมเด็จพระพี่นางในรัชกาลที่ห้าก็ได้เสด็จทอดผ้ากฐินณวัดดอนตูมอำเภอบ้านโป่งโดยเสด็จทางชลมารคเมื่อเสด็จมาถึงศาลเจ้าแม่เบิกไพรได้ทอดพระเนตรและทรงคำนับบูชาและทรงนำเอาพระพุทธรูปจำนวนห้าปรางประดิษฐานไว้ณศาลเจ้าแม่เบิกไพรเพื่อให้ผู้คนละแวกนั้นได้สักการะบูชาต่อมาได้เรียกพระพุทธทั้งห้าปรางนี้ว่าพระเจ้าห้าพระองค์ดังนั้นจะเห็นได้ว่าศาลเจ้าแม่เบิกไพรซึ่งรัชกาลที่ห้าได้เสด็จขึ้นทอดพระเนตรตามที่มีพระราชหัตถเลขาปรากฏว่านั้นเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งที่แสดงให้รู้ว่าการตั้งถิ่นฐานของศาลเจ้าแม่นี้มีมาช้านานและรู้ถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นว่ามีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย
พระพี่นางเสด็จรัชกาลเสด็จมามามัตการองค์เจ้าแม่ แล้วแกขึ้นมาก็มีหมาขึ้นมาขึ้นมาตามท่านขึ้นมามา พอดีบังเอิญมาแล้วไปฉี่รถแท่นที่วางของไหว้เจ้านะ เออเสด็จปั๊บท่านก็บังบังไว้ดีแต่เสด็จกลับก็ให้มหาดเล็กที่มาเสด็จตามมานะหาไปเฮ้ย หาก็ไม่เจอวนไปไปว่าแกก็เลยจุดธูปบอกเจ้าแม่ นอนอยู่ใต้โต๊ะนั่น ขอโทษเออนอนเนี่ยท่านบังเอาไว้ไงคือทำลงโทษ
ศาลเจ้าแม่เบิกไพรแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวาง และมีการจัดพื้นที่สำหรับเข้ามาสักการะไว้ตามจุดต่างๆ เมื่อเข้ามาภายในบริเวณศาลเจ้า จะพบกับจุดบริการธูปเทียน ผู้ที่เข้ามาสักการะศาลเจ้า สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา โดยจะได้รับธูปท่านละ ยี่สิบห้า ดอกโดยประมาณ พร้อมกับเทียนหนึ่งเล่ม และน้ำมันตะเกียงหนึ่งขวด ด้านในของศาลเจ้าไม่สามารถจุดธูปเทียนได้ ดังนั้นการสักการะที่จำเป็นต้องจุดไฟ จึงต้องทำด้านนอกทั้งหมดให้เสร็จสิ้นก่อน ที่จะเข้าไปสักการะด้านในศาลเจ้า โดยขั้นตอนในการสักการะสามารถเรียงลำดับได้ดังนี้ จุดที่หนึ่ง จุดสักการะฟ้าดิน บริเวณกลางแจ้งทางด้านซ้ายมือของศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนห้าดอก จุดที่สอง จุดสักการะเจ้าแม่เบิกไพร บริเวณหน้าศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนห้าดอก จุดที่สาม จุดสักการะพระพุทธ บริเวณหน้าศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนสามดอก จุดที่สี่ จุดสักการะเทพเจ้าเงินตรา หรือไช่ซิ่งเอี๊ยะ บริเวณหน้าศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนห้าดอก จุดที่ห้า จุดสักการะแป๊ะกง บริเวณด้านขวามือของศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนห้าดอก จุดที่หก จุดสักการะมึ่งซิง เทพผู้คุ้มครองประตู บริเวณด้านซ้ายมือของประตูศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนหนึ่งดอก จุดที่เจ็ด จุดสักการะมึ่งซิง เทพผู้คุ้มครองประตู บริเวณด้านขวามือของประตูศาลเจ้า ใช้ธูปจำนวนหนึ่งดอก หลังจากสักการะด้วยธูปเทียนบูชาทั้งหมดที่ด้านนอกของศาลเจ้าแล้ว ก็จะเข้าไปสักการะเจ้าแม่เบิกไพรที่ด้านในของศาลเจ้า ผู้ที่เข้ามาสักการะก็จะมีการขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิต มีการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายดวงชะตา หรือให้เจ้าแม่ตอบสิ่งที่ตนเคลือบแคลงสงสัยในอนาคต รวมถึงมีการบนบานกับเจ้าแม่เบิกไพรเพื่อขอให้พรสมปรารถนา โดยจากคำบอกเล่าของผู้ดูแลศาลเจ้า พบว่าชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธาที่มาสักการะเจ้าแม่เบิกไพรล้วนแล้วแต่สมหวังตามปรารถนา และได้นำสิ่งของต่างๆมาถวายเจ้าแม่เบิกไพรกันอย่างถ้วนหน้า ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ผลไม้ ประทัด หรือแม้แต่มหรสพต่างๆ เช่น ละครและงิ้ว
ความเชื่อที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมของอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ศาลเจ้าแม่เบิกไพรนั้นมีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับชุมชนชาวจีนไหหลำและชาวจีนฮกเกี้ยนที่ได้อพยพเข้ามาตั้งรกรากในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมาเป็นระยะเวลานาน โดยได้นำความเชื่อของตนเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยอีกด้วย กลุ่มชาวจีนอพยพได้นำเอาความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่เทียนโหลเซียบอของตนเอง เข้ามาผสมผสานเข้ากับความเชื่อของคนท้องถิ่นที่มีความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู สิ่งเหนือธรรมชาติ และธรรมชาติ มีการกล่าวถึงพิธีเบิกป่าของคนพื้นที่เข้ามารวมกับความเชื่อของชาวจีนอพยพ จนเกิดเป็นศาลเจ้าแม่เบิกไพรในปัจจุบันนั่นเอง ในส่วนของความเกี่ยวข้องของศาลเจ้าแม่เบิกไพรกับระบบเศรษฐกิจนั้นพบว่า ตั้งแต่มีการก่อตั้งศาลเจ้าแม่เบิกไพรขึ้น ได้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจและก่อกำเนิดธุรกิจต่างๆให้มีความเฟื่องฟูเพิ่มมากขึ้น โดยศาลเจ้าแม่เบิกไพรมีผลทั้งในด้านความเชื่อและผลในระบบเศรษฐกิจ โดยเมื่อทำการพิจารณาจะพบว่าศาลเจ้าแม่เบิกไพรนั้นเป็นทางที่พึ่งทางใจในด้านเศรษฐกิจของประชาชนที่เข้ามากราบไหว้ ในส่วนของกรณีที่มีผลต่อความเชื่อนั้น พบว่าเจ้าแม่เบิกไพรเป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวจีน ซึ่งส่วนใหญ่มักประกอบอาชีพค้าขาย เมื่อกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากลุ่มแรกประสบความสำเร็จในการขอพร ทำให้เกิดการขยายตัวของความศรัทธาต่อเจ้าแม่ พบว่าความเชื่อดังกล่าวได้มีการขยายตัวไปยังกลุ่มอาชีพอื่นๆอีกด้วย และได้สร้างภาพจำของเจ้าแม่เกี่ยวกับการให้พรทางด้านการค้าขาย ร่ำรวย ประสบความสำเร็จในอาชีพ ในส่วนของผลในระบบเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมมีหลากหลายด้าน ในด้านแรก คือการเกิดธุรกิจบริเวณโดยรอบชุมชนเพิ่มขึ้น เช่น โรงงานกระดาษไหว้เจ้า และร้านค้าของไหว้เจ้าภายในบ้านโป่ง ตั้งแต่ช่วงแรกที่มีการก่อตั้งศาลเจ้าจนถึงในยุคปัจจุบัน ในส่วนของด้านการกระตุ้นกลไกธุรกิจ ในช่วงที่ศาลเจ้าจัดงานเทศกาลต่างๆ เช่น งานวันเกิดเจ้าแม่ งานตรุษจีน พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายของไหว้เจ้าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น และขายของได้มากกว่าช่วงปกติ ในด้านของการสร้างอาชีพให้แก่คนในชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบของศาลเจ้า พบว่าศาลเจ้าได้ทำการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ชาวบ้านในชุมชน ผ่านการจ้างงานมาเป็นผู้ดูแลความสะอาด และรักษาความปลอดภัยภายในศาลเจ้า โดยชาวบ้านกลุ่มนี้ได้ช่วยเหลือดูแลประชาชนที่เข้ามาทำการไหว้เจ้า และเป็นผู้ประกอบอาหารแจกจ่ายแก่ประชาชนที่เข้ามาทานอาหารในโรงทาน ดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าศาลเจ้าแม่เบิกไพรมีส่วนในการกระจายรายได้ให้แก่ชุมชนเช่นกัน ต่อมา ความเกี่ยวข้องของศาลเจ้าแม่เบิกไพรกับสังคม ซึ่งศาลเจ้ามีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนภายในพื้นที่เป็นอย่างมาก เป็นทั้งที่พึ่งทางจิตใจให้แก่คนในชุมชน และคนนอกพื้นที่ ในส่วนของการเป็นที่พึ่งทางจิตใจแก่คนในท้องถิ่นนั้น แม้ว่าปัจจุบันการเข้ามาสักการะขอพรเจ้าแม่ จะมีความเชื่อบางส่วนที่เพิ่มเติมจากเดิม คือนอกจากประชาชนที่เดินทางมาขอพรเกี่ยวกับการไหว้เพื่อการค้าขาย การงาน การเงิน เสี่ยงโชคแล้ว ยังมีการเดินทางมาไหว้เพื่อขอพรในเรื่องของสุขภาพ การเรียน ขอบุตร และความรักเพิ่มเข้าจากความเชื่อแบบเดิมอีกด้วย ซึ่งสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่ปรับเปลี่ยนพัฒนาขึ้นตามการพัฒนาของชุมชนนั่นเอง ในส่วนต่อมามีบทบาทเป็นพื้นที่สาธารณะที่ใช้ในการรวมตัวกันของคนในพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เทศบาลตำบลเบิกไพรได้มีการใช้พื้นที่ของศาลเจ้าแม่เบิกไพรในการเป็นพื้นที่ในการรวมบริจาคโลหิต ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อส่งต่อเลือดให้แก่ผู้ป่วยในช่วงเลือดขาดแคลน ต่อมามีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมบริเวณโดยรอบ เมื่อมีการจัดงานประจำปี งานประจำเทศกาลต่างๆ มักจะมีการบริจาคของให้แก่ผู้คนที่เดินทางมาร่วมงาน และงานทิ้งกระจาดที่มีการทำทานแจกข้าวสารอาหารแห้ง นอกจากนี้ในวันปกติยังมีการทำโรงทานอาหารเจ เพื่อให้ผู้ที่เดินทางมาไหว้เจ้าได้รับประทานเป็นสิริมงคล และมีการบริจาคทรัพย์ให้แก่ชุมชนและสถานพยาบาลต่างๆอีกด้วย